อันนี้เลขลาวออกวันอะไรนี่
เออ วันจันทร์วันอังคารพรุ่งนี้
ครับวัดสวัสดีครับปู่
สวัสดีปู่แล้วก็มาสวัสดีเบ้าแหลม
เออสวัสดีครับสวัสดีทุก
สวัสดีครับ
นำ
ครับสวัสดี
คนนะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับปู่
ครับ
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 สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อืม
ครับมื้อนี้มาตามแนวทาง
เอา
วันจันทร์
ลาวพัฒนานำปู่
อ่า
หลังจากมา
ลาวพัฒนา
แล้วมาเปลี่ยน
มี มีกองเชียร์มานำ
อ่า
ครับ
กองเชียร์จักจะเข้าเป้าหมายบอก
อืม
เตะบอลมันจะเข้าโกเขาเพื่อโกเจ้าของ
<laughs>
แต่เตะแต่เข้าโกเจ้าของนี่มันมันเสียดสิวดิ
เอาพี่น้อง เอฟ ซีมื้อนี้
อืม วันจันทร์เนาะ
เลขธูปบ่ปู่หรือว่าปู่
ทั้งสองอย่าง
เอาปู่เทิงสินั่งซื้อเอาเทิงเลขธูปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
อันนี้ธูปเนื้อของของไอ้ไข่เด้อ
ครับ
ของไอ้ไข่ไข่แท้ด้วยนะเนี่ยไข่ไข่วัดดอนเจดีย์นะเนี่ย
ครับปู่
ไข่หนึ่งคือสีแดงปู่
ฮะ
ครับตัวยุ
วันนี้ก็ พ่อแต้มบ่าวแหลมเจนนาดีก็ ไปเผา
แดง
หลวงปู่เนอะ ไปเผาหลวงปู่ปู่เลขปู่ยัน บ่แม่นปู่เลขอย่างเดียวหรอว่าปู่อย่างอื่นเราบ่เป็นหรอก
ของเรียว ตัวนี้ล่าสุด
ส่งพลังจิตมาเด้อให้เกิดเลข จาก ไอ้ไข่เด้อ เสียบลงไปตรง ขมิ้นขึ้น
เอาเลขนิมิตฝันก่อนเอาเลขนิมิตก่อน
อันนี้เมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนนายหอยบุญมา มันมาขายของ แต่ก็ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเรามาโดนแล้วเป็นหลายล่าล่าปีละ ผ่านมาหลายปีไม่เห็นกัน ไม่เห็นเมื่อคืนเนี่ยเรามา เรามาสองครัวด้วยกัน ครัวญาติเขานั่นน่ะ ก็มา
อืม
มาขายของ บุญมาว่าบ่กลับ บุญมาว่าบ่ต้องกลับหรอกบ่กลับจะอยู่นี่นะถ้าว่าหลานเราจะกลับบ้านให้เราไปหารถกลับเอาเองว่างั้น
ครับ
ส่วนเรานี่เราจะบอกกลับ บุญมาเนอะบุญมาเนอะนายบุญมามาทั้งครอบครัวเลยมาทั้ง
บุญมา
เมียมาทั้งลูก
บุญ
บุญมาก
บ่ แม่นยังว่าบาด
บ่บุญเกิด เราไปเราฟังเราคลิปเอาเลย
บุญมาเราเป็นนายฮ้อยเก่าแต่เราขายของมานี่เราไม่ได้เป็นนายฮ้อยหรอกเรามาขายของเหมือนกับ รถตลาดนัดเนี่ยนะ
ครับ
มากับหลานเขาหลานเขาก็ขายของงั้นมึงอยากกลับมึงกลับรถวะ
ครับ
กูบอกกลับละให้ไปหารถกลับเอาเอง
เห็นไหม สองเด้ผู้ยกมือสองนิ้ว
ก็สองนี่ลีนะ
วิ่ง อ่าวิ่งสอง
เลขนี่บ่ได้กลับพร้อม
อืม สองอย่างนอกบังเนาะ
มันต้องมาสองสองกันแล้ว
เอาเนาะ ต้องซ้อมกันเลยครับ
บ่ได้กลับเนี่ยเลขเลขนี่เลขบ่ได้กลับเพราะว่าบุญมานี่เราบ่กลับเลย
อืม
อืม บ่กลับกันสิสองสองเท่านั้นตัว บ่ปู
แต่ตัวปัญหาคือมันเรามาทั้งลูกทั้งเมียเรานะขายของนี่
อืม
ช่วยตีปริศนาเนี่ย แล้วถูกพร้อมเลขบ่ได้กลับหรอก
เลขพี่เลขน้องก็สิแม่น
ถูกไหม
หนึ่งสองไปจั่งซั้นแหล้ว
นี่นี่นี่บุญมา
ครับ
เมีย
ครับ
ครับ
แล้วลูกแล้วล่ะเราจะตีอะไรบัดนี้
โอ้ ห้าสี่เหรอปู
หืม
ห้าสี่หนึ่งเหรอ
ชวนจะถูก
ลูก
จนจะถูก
ลูกกันหนึ่ง
เอออันนั้นถูกแล้วนะ
ครับ
ห้าห้า
เล็กน้อย
ลูกกันหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
มันบ่ปู
สองสองหนึ่ง
เมียแล้วล่ะเอาไปไว้ไหน
สี่กันแล้ว
เมีย
สี่
สองสี่หนึ่งบ่ผม
เมีย เมียบ่ตีห้ากับตีหก
โอ้เมียผู้
หืม
น้ำสี่
หญิงไหมน้ำสี่ไหม
เมียนี่อย่างนี้นะนี่
เนี่ยน้ำสี่
เด้
อืมน้ำสี่
นี่แหละผู้หญิง
เนี่ยสิเป็นน้ำสี่ผู้ชายก็น้ำหาน้ำหก
สี่หนึ่งสองกันแล้ว
ครับ
สี่สองหนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
อืมสองสี่หนึ่งไหมครับ
นี่แหละเขามาให้เมื่อคืนนี่
นั่น
อืม
จ่อๆเลย แล้วแล้วเลขบ่ต้องได้กลับเลย เพราะบุญมาเนี่ยมันบอกกลับนะ
บุญแม่บ่กลับ
สอง
ห้าสองสี่สองมันบ่ปู
สอง
ครับ
สี่
สองห้าเอาถูกต้องแล้วบันตีถูกแล้ว
สองห้า
สองห้า
บ่กลับติปู
บ่ได้กลับ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมเด้อ ปูว่า บ่กลับก็ต้อง
อีกอีกบัดนี้
ครับผม
สี่
ปูเห็นบ่ครับ
อืมถูก
เอา ยื่นให้ปูตัวเด้อบัด
ถ้าถ้าจะเอาต่อเสริมไปนั่นก็ให้มันมีลูกเขานำนั่น
ครับ
สี่หนึ่งหาหนึ่ง
อืม เอาลูกเขามาใส่
นั่นนี่สองคนนี้
แม่น
มีเท่านี้เห็นบ่ปู่
บ่ต้อง บ่ต้องกลับหน้ากลับหลังเนอะ
อืมตรงๆเลยบ่ปู
ครับ
อืมตรงเลย เพราะบอกบุญมาเนี่ยมันบอกกลับ
อืม
ปูกำลังนั่ง พิจารณาพี่น้อง เอฟ ซี
ความจริงที่บอกอะมันมันมันห้านี่มันอยู่ มันห้านี่มันเป็นตัวอยู่เดี๋ยวไปวงกลมเลขสองดิ
โอ้หารเป็นตัวอยู่บ่ปู่
โอ้ วิ่งหารบ่ผม
โอ
แสดงว่าวิ่ง้หา
อืม
ห้านี่เป็นตัวอยู่
ครับ
อืม
อย่างอื่นแล้วแต่
แต่ว่าวิ่งวิ่งหาเนาะ
ครับวิ่งหา
ปู่
อย่างอื่นแล้วแต่เนี่ยอยู่ภายในนั่นคือแล้วแต่
ครับ
ห้านี่อย่าทิ้ง
ครับ
อืม
เดี๋ยวมันมานำกันแล้วเนาะปู่เนาะ พอ ผมสิบ่
คือเน้นห้า
ครับปู่
อืม วิ่งหา สายวิ่งสายหลุด
เอา วงกลมสีแดงคือตัวเด่นตัวเด่นเนาะปู่เนาะ
คิดคิดได้คิด
แล้วเขาจะบ่เข้าใจนะน่ะ
สองหากับหาหนึ่งนะ
เขาจะบ่เข้าใจนะน่ะ
ตัวเด่นเด้ติดหาเด้ เออไม่ว่าล่ะ
มานำกันเลย
เออ
ลืมเบิ่งเด็กถูกเลยเอาดำ
จากผมก็ลืมเจ็ด
เดี๋ยวต้องค่อยเข้าไปเบิ่งใกล้
ศูนย์ สามศูนย์บ่เห็น
ถ้ามีในใจอะไรก็ได้เนี่ยให้มันติดห้าไว้
อืม
หา
ครับ
มักบ่มักก็ให้ใส่ห้าไว้
ศูนย์นี่แล้วง่ายสุด
ครับ
ง่ายสุด
เอา เอฟซีได้ยินนะพี่น้องเด้อ
มาอย่างไงก็มา
หาเป็นหลัก
อย่ามัวแต่ คุมพุงอยู่งั้น
ครับครับครับ
อืม
เออ
ติดหาบ่ปู
เอออย่างนั้นที่ตื่นเต้นกับเขาบางทีอันนี้
ติดหา อืม
นอนเลย
รับเลยเว้ยเปิดพุงเลยรับเลย ลืม
เอฟ ซี เราเยี่ยมบุญ
อืม
ติดหา
บุญลงท่าน
เอาเบิ่งเลขทูปด้วยมาแหลมตาดีใกล้ๆ
เห็นบ่
ท่านได้หมด
ฮอดใส่ดอก
ผู้มั่นใจตัวที่สองมันเป็นดำอุ่ม
เอามันทำไมมาเป็นเลขงั้นน่ะ
จ้าครับ
มันมันอาจจะว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวท่านลงหอนเบิดเนาะ
บ่เกิดแล้วบ่เกิดเลขหรอกอย่างวันนั้นน่ะมันเกิดยาก
ไป แม่ครับ
อืม
นี่ว่าสู
มันเกิดยากอยู่อันนี้บ่ได้หรอกเลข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 ทูบบ่เอาหรอกเพราะว่ามัน
เนาะ อืมเอานี่ละปู
มัน ฮะ
จับหันมาให้ผมเนี่ย
อันไหน
อันไหน
อันนี้ละเลขนี้ละ
โอ้ปูน
อ๋อ
เอฟ ซี แคปหน้าจอบันนี่
ติดหา
อ้าวบ้านนี้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อลาวพัฒนาเด่นหาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า
หาหนึ่ง
เอฟ ซี มักหายังก็เอาไปใช้ผู้คนเน้นที่หา
บ่ได้หวงละห้านี่
ครับหานี่เอาใส่ตัวอื่นก็ได้คันบ่มักสองหากับหาหนึ่งเอาแห้งๆเรื่อยๆกันพี่น้อง
ผู้ใดว่า เออเมียบุญมากับมาดำจะเอาห้าสี่ก็ยังได้อยู่คือเก่าน่ะ
อืม แคปหน้าจอไว้ อืม อืมหาซีน้ำเอาแห้งๆเรื่อยๆได้อพี่น้องเด้อ
เมียเมียก็นำสี่เด้ปู่
ขอให้สุกๆมันๆกัน
อืมนั่นแหละ
เมียนำสี่เด็กน้อยก็เป็นหนึ่ง
นะครับ
หนึ่งเออ
ครับเอาขอกราบขอบคุณปูหลายๆเด้อปู
หรือจะเอาสี่ห้าหนึ่งเอาสาธุเนอะ
ครับสาธุเอา
สี่ห้า
เอาทางนี้ละได้แล้วไปนี่
แห้งๆด้วยครับผม
โอ้